สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและนี่คือของเล่นชิ้นใหม่ล่าสุดที่ผมค้นพบเจอมาและจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ Puck Puzzle ครับ 555INFINITY มาอีกหนึ่งของเล่นปวดสมองแล้วครับอันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าของเล่นชิ้นเนี่ยจะเล่นคนเดียวก็ได้จะเล่นเป็นคู่ก็ได้จะเล่นทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะครับมันได้ทั้งใช้สมองและได้ความสัมพันธ์เพิ่มกับคนรอบข้างด้วยสุดยอดเลยครับเจ้าสิ่งนี้นะครับชื่อว่า Puck Puzzle ครับชื่อบอกเลยนะครับ Puzzle มันก็จะเป็นของที่ค่อนข้างจะต้องใช้สมองนิดนึงนะแบบว่าไม่เล่นแบบลอยๆได้ครับต้องคิดครับว่าจะต้องทำไงถึงจะถูกต้องถึงจะได้ตามแบบเขาอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งการเล่นมันนะครับจริงๆก็เน้นแข่งขันซะมากกว่านะดูจากหน้าปกก็ได้มีคน2คนแล้วมีแบบปุ่มกระดิ่งอะคล้ายๆว่าใครใส่ก็กดกระดิ่งกิ้งอะไรประมาณนี้นะครับอยากรู้เลยสิว่ามันเป็นยังไงคืออยากรู้สิว่ามันคืออะไรเล่นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับมาดูรอบกล่องแกะกล่องและทดลองเล่นกันเลยเดี๋ยวผมอธิบายกติกาให้ฟังนะครับมา ก่อนอื่นดูราคาของมันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับราคา189 บาทครับคือเพื่อนๆหลายคนชอบบอกว่าพี่ชอบไปบอกที่ซื้ออะไรเงี้ยจริงๆผมบอกตลอดนะผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอด้วยแต่เพื่อนอาจจะไม่เห็นเองนะครับอ่ะผมซื้อจากที่นี่นะครับคือมันก็มีหลายราคาเพื่อนไปเลือกดูเลยชอบราคาไหนร้านไหนซื้อได้เลยนะครับไม่มีปัญหาแต่บางที search ชื่อนี้อาจจะไม่เจอนะครับถ้าเป็นคนไทยขายนะเขาจะชอบใช้ชื่อแบบแปลกๆนะมาดูรอบกล่องกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ Puck Puzzle ครับอายุที่เล่นได้ควรจะเป็น4ขวบขึ้นไปนะครับเพราะว่าน่าจะพอเริ่มเข้าใจวิธีการเล่นอะไรอย่างนี้ครับเล่นได้1-2 คนนะแต่จริงๆก็หลายคนก็ได้ครับ3 4 5 คนเป็นกรรมการไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ไม่มีปัญหาครับดูรอบก่อนนี่อ่ะก็จะเป็นประมาณเนี้ยแบบมี2ถาดใช่ไหมครับแล้วก็แข่งกันทำตามรูปครับอ่ะเดี๋ยวค่อยเปิดดูเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้เข้าใจนะครับอ่ะไม่มีอะไรมากรอบกล่องนะครับมาเราดูก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกว่า Puck Puzzle เนี่ย1กล่องเราได้อะไรมาบ้างครับ นี่ครับอะไรเนี่ยนี่เป็นการ์ดอะไรอ่ะอ๋อมีเป็นการ์ดตรงนี้นะครับอ่ะมาเรามาเปิดดูทั้งหมดก่อนนะครับนี่นะครับในหนึ่งกล่องที่เราซื้อมาจะมีดังนี้นะครับมีถาดสำหรับเล่น2อันครับมีตัวที่เดินที่เอาไว้หมุนข้างในถาดเนี่ยเหลืองเขียวแดงฟ้าสี่สีนะครับแล้วก็มีกริ่ง แล้วนั้นก็เป็นตัวการ์ดครับซึ่งตรงนี้ตัวการ์ดเห็นเขามี2แบบนะใช่ครับด้านหลังนี้มีการ์ดสีส้มกับการ์ดสีแดงนะคือตรงนี้เขาจะมาเป็นแผ่นใหญ่ๆมานะครับเราต้องแกะออกมาก่อนนะมันเป็นเหมือนการ์ดอะพูดง่ายๆนะอ๋อมีคู่มืออยู่นี้ด้วย ก็มีวิธีบอกอยู่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับการ์ดตรงนี้มี2อันนะที่บอกนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะนี่ การ์ดสีส้มครับและก็การ์ดสีแดงครับเท่าที่ผมดูมาครับ2การ์ดนี้มันจะมีความแตกต่างกันนะครับพูดง่ายการ์ดสีส้มง่ายกว่าการ์ดสีแดงอ่ะการ์ดสีส้มจะเป็นแบบผู้เริ่มต้นการ์ดสีแดงจะเป็นแบบระดับโปรหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่สีส้มนะนี่สีแดงนะเห็นไหมสีส้มมันจะน้อยกว่าสีแดงตัวหนึ่งสีแดงมันจะว่างช่องเดียวครับสีส้มจะว่าง2ช่องแค่นั้นเองนะครับแล้วสีตรงนี้คืออะไรยังไงล่ะมานี่มาดูตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็น2ถาดใช่ไหมครับเราจับสีใส่เลยครับสีละ2ทุกถาดเลยครับสีฟ้านี่2สีฟ้านี่2นะ สีแดงนี่2สีแดงนี่ก็2นี่ครับในถาดแต่ละถาดจะมีตัวกลมๆแบบนี้เท่ากันนะครับทุกตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะโอเคครับเราต้องแกะการ์ดออกมาจากนู่นให้หมดก่อนนะครับพอแกะหมดปุ๊บเราจะเลือกครับจะเล่นสีส้มหรือสีแดงถ้าสมมุติเราเล่นสีส้มนะครับนี่ถ้าเราเลือกเล่นการ์ดสีส้มครับเราต้องถอดสีแดงออกตัวหนึ่ง เล่นแค่นี้พอครับก็ขยับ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 ตามนี้นะแต่ถ้าเราเล่นการ์ดสีแดงนี้ก็คือใส่เต็มเลยให้ครบทุกตัวนะครับทีนี้วิธีการเล่นครับอ่ะเรามาดูแค่ตัวเดียวก่อนนะจะได้ไม่งงนะครับเอาแบบง่ายก่อนแล้วกันผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับอันนี้ผมใช้เป็นการ์ดสีส้มนะปึ๊บเราเปิดการ์ดมาครับเราออกตัวดึงสีแดงนะครับ ทีนี้ครับสังเกตเห็นไหมครับมันเป็นสีเห็นไหมเราต้องจัดไงก็ได้ครับให้มันอยู่สีเหมือนในรูปนี้เป๊ะๆเลย เหมือนอย่างเงี้ยเขียวอยู่บนสองอะไรก็ต้องเอาเขียวขึ้นไปปึ๊บเหลืองฟ้าปึ๊บอย่างนี้ เป๊ะเห็นไหมแล้วพอทำเสร็จทำยังไงครับนี่ไงครับ กดกระดิ่งครับ แล้วเราจะกดกระดิ่งเพื่ออะไรใช่ไหมครับก็กระดิ่งเนี่ยแหละครับมันกระบุบอกว่าฉันเสร็จก่อนฉันชนะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันใช้ในการแข่งกันครับนี่ เดี๋ยวเอารูปใหม่นะเดี๋ยวผมจะเปิดรูปขึ้นครับพอเปิดรูปขึ้นปุ๊บทั้งสองคนต้องแข่งกันครับทำใครทำเสร็จก่อนกดกิ่งก็จะเป็นผู้ชนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เป็นผู้เล่น A กับผู้เล่น B นะครับมาลองแข่งกันดูนะอ่ะปึ๊บปึ้งเอาเฮ้ยเอาละไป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 เอาเนี่ยแดงออกก่อนลืมเอาเฮ้ยไปแข่งครับแข่ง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 ผมไม่แข่งไงแข่งกับตัวเองเนี่ยนะเฮ้ย โอ้ยงงสมมติว่ามือขวาเสร็จก่อนเฮ้ยจริง มือขวาจะเป็นผู้ชนะครับได้การนี้ไปอะไรประมาณนี้ครับการเล่นเป็นแบบนี้นะครับโอ้ใช่ลืมบอกกติกาหลักนะครับเวลาเราจะเรียงรูปแบบนี้ครับให้เราใส่แบบนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่ห้ามทำนะครับก็คือวึบ อย่างนี้ไม่ได้ครับยกอย่างนี้คือฟาวเลยนะครับต้องสไลด์อยู่กับพื้นอย่างเดียวสไลด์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 หา อย่างนี้อย่างเดียวนะครับยกคือฟาวนะครับไอ้การ์ดสีส้มอ่ะผมว่าไม่ยากหรอกเพราะมันมีช่องว่าง2ช่องไงมันก็สามารถขยับได้ง่ายนะครับแต่ผมว่าการ์ดสีแดงอ่ะน่าจะหนักน่าดูนะอ่ะเดี๋ยวเล่นการ์ดสีแดงให้ดูตัวหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้อย่างนี้เราจะต้องไปยังไงเขียวแดง เอาเหลืองขึ้นไป โอ้โห แดงแดง ฟ้า แดงเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยงงเอาฟ้าเอาเดี๋ยวฟ้าจะไปอยู่นั่นได้ไง เอาเขียวไปอยู่นู่นอีก อ้าวเฮ้ยงงเดี๋ยว <laughs> กำลังจะได้แล้วเชียวเมื่อกี้ทำไปทำมาหมื่นตึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ไปอย่างนี้ เขียวฟ้าแดง งงแล้วครับผมแดง อึบ เอา เฮ้ยโอ้โห นี่ผมตายตรงนี้เลยเหรอครับ เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยเหมือนจะง่ายครับเอาทำไมผมทำไม่ได้ โอ้โหกว่าจะได้ครับไม่ง่ายเลยใช่ลืมไปพอเสร็จแล้วก็ต้องกด โอ้โหเฮ้ยการ์ดสีแดงยากนะเฮ้ยยากจริงนะครับพอมันมีแค่ช่องเดียวแล้วมันงงครับบางทีเกิดไม่ได้เลยเอ้ยทำไมทำไม่ได้อย่างนี้เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือในกรณีที่เราเล่น2คนแข่งกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวล่ะทำยังไงก็ challenge กับตัวเองซะสิเราก็แข่งกับเวลาซะเลยเอานาฬิกามาครับเปิดการฟึบปุ๊บเริ่มจับเวลาครับปุ๊บแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับได้เวลาเท่าไหร่ก็จดสถิติไว้นะครับสมมติการไปที่เล่นนะครับใช้เวลา20วินาทีแล้วจดไว้ตรงไหนก็ได้อาจจะจดไว้ที่ว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับจดไว้เลยแล้วครั้งหน้าก็มาเล่นใหม่เราต้องทำลายสถิติตัวเองครับทำให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็อาจจะเหงาๆหน่อยนะเล่นคนเดียวอันนี้มันน่าจะต้องเล่น2คนแข่งกันน่าจะสนุกนะครับตรงนี้การเล่น2คนให้เราเล่นแบบนี้ครับการ์ดสีส้มกับการ์ดสีแดงนะครับให้เราเลือกก่อนว่าเราจะเล่นการ์ดไหนครับสมมติเลือกการ์ดสีส้มนะแบบง่ายก่อนแล้วก็วางไว้ครับปุ๊บทีนี้ก็เปิดขึ้นมาครับปั๊บแล้วก็แข่งกัน2คนแข่งกัน สมมติว่ามือขวาผมชนะก่อนติ้งได้ไปครับปุ๊บคนนี้ได้ไปแล้ว1แต้มครับเปิดใบที่2มาฟึบเฮ้ย คุมมือซ้ายได้ปิ้งกลับมานี่ อย่างนี้ครับเราก็กำหนดกติกาเองจะเล่นเท่าไหร่5แต้ม10แต้ม20แต้มหรือว่าหมดกองเลยอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่อันนี้ไม่มีข้อกำหนดนะครับแล้วแต่คนสองคนจะตกลงกันนะครับสุดท้ายแล้วก็มาดูครับสมมติว่าเล่นไปอย่างนี้ปุ๊บ นี่คนได้มากกว่าก็เป็นผู้ชนะไปอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยครับการเล่นสองคนก็ใช้แบบนี้ครับในการแข่งกันนะที่สำคัญห้ามลืมนะครับทำเสร็จแล้วต้องกดถ้าไม่กดยังถือว่าไม่เสร็จสมบูรณ์ครับก็ยังไม่ชนะนะคล้ายๆการเล่นบิงโกถ้าเราไม่พูดบิงโกก็ไม่ได้อย่างนั้นเหมือนกันครับโอเคทีนี้มาดูที่ตัวการ์ดกันดีกว่าครับอย่างที่บอกนะครับการ์ดมี2สีครับส้มกับแดงครับส้มง่ายแดงยากครับสีส้มนี้มี15ใบครับส่วนสีแดงนี่มี25ใบครับเนี่ยครับส้มก็จะน้อยกว่าหน่อยแดงจะเยอะกว่านะครับเหมือนว่าเขาเน้นให้เราใช้สมองแหละก็เลยแบบว่าเอาตัวยากให้เยอะหน่อยนะเรามาลองดูในการเล่นๆกันดีกว่านะครับเมื่อเราเปิดการ์ดมานะครับปุ๊บนี่จะสังเกตว่ามันจะมีสีอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่าตัวรูปร่างของข้างในอ่ะมันจะแตกต่างกันนะเห็นไหมนี่เป็นถุงมือนี่เป็นดอกไม้เป็นเพชรเป็นแมลงเป็นอะไรเป็นรองเท้าเป็นอะไรเห็นไหมแต่ละใบจะเป็นรูปที่แตกต่างกันทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเรามองแค่ตัวสีพอเรามองตัวสีแล้วเราก็ทำในถาดให้เป็นสีเหมือนกันเรียงลำดับตามนั้นพอนะครับเหมือนบางอันนี้บางอันนี้จะเป็นสีนี้ดูเห็นไหม <laughs> เป็นสีฟ้าแบบรวมกันเลยนี่อันนี้ก็หมายความว่าเป็นสีฟ้าสองอันติดกันอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวง่ายนะสีส้มจะมีประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตัวสีแดงนะครับดูครับ ก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะเต็มหน่อยมันมีช่องว่างแค่ช่องเดียวนะครับซึ่งอันนี้ก็จะยากขึ้นไปหน่อยนะครับซึ่งโอ้โห colorful มากดูดิ โอ้ยมีอุมีอึด้วย <laughs> อึเนี่ย มีเยอะมากอ๋อนี่เป็นรูปรถเลยดูก็เป็นคู่เลย2 2 2 2ครับนี่วู้ว้าวโอ้ colorful มากเต็มโต๊ะไปหมดเลยมองแบบเหมือนสติกเกอร์อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับให้ดูกันคร่าวๆเพื่อเป็นสิ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับการ์ดส้มกับการ์ดแดงครับอ๋อตรงนี้มัวเรียกการ์ดส้มการ์ดแดงอยู่ครับ <laughs> นี่เขามีชื่อบอกอยู่ครับสีส้มเรียก starter card ครับสีแดงเรียก tricky card นะครับเฮ้ยแต่ว่ามันยาวเรียกการ์ดส้มการ์ดแดงนี่แหละง่ายดีครับภาษาแบบบ้านๆเราอะนะครับโอเคทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปนะครับนี่ก็คือ Puck Puzzle ครับว้าวฮ่าวเย้ มาครับตรงนี้ผมอยากจะทดลองเล่นดูครับว่าขีดความสามารถของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนครับเหมือนอย่างเงี้ยผมจะใช้เวลาเล่นประมาณเท่าไหร่นะเราเริ่มจากการ์ดสีส้มก่อนแล้วกันนะครับวิธีการทดสอบผมคือผมจะเล่นทั้งหมด3ครั้งแล้วกันครับว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะแล้วเอามารวมกันและหาร3จะเป็นเวลากลางที่เฉลี่ยว่าการ์ดส้มผมใช้เวลาเฉลี่ยประมาณนี้ อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือเป็นการวัดความสามารถของตัวเองนะครับเดี๋ยวเราสับการ์ดก่อนปุ๊บๆเดี๋ยวหาว่าโกงปุ๊บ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 มาโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับนะฟึบนี่ครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับฮึบเฮ้ยเอาเดี๋ยวออกก่อนลืม เขียวเขียวเขียว เขียวฟ้าเหลืองเขียวแดงฟ้าเหลืองหยุดไปกิ้งอุ้ยลืมกด นี่ครับ 9.8 วินาทีครับตัวแรกนะครับ 9.8 วินาทีไปแล้วนะครับเอาใหม่ถึงผมต้องกดกิ้งก่อนแล้วค่อยกดหยุดอย่างนี้นะครับต่อไปครับตัวที่2ฟึบ นี่ครับโอเคเริ่ม เขียวเขียวแดงเขียวโอเค อึ๊บโอ้โห 9.27 วินาทีแสดงว่าผมอยู่ที่ประมาณ 9 วินาทีหมดเลยนะครับเฮ้ยทำไมนานจังมันต้องเร็วกว่านี้จริงๆ 4-5 วิต้องได้แล้วสิเช็คก่อนดิถูกไหมครับฮึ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 บโอเคถูกใช่ ถ้าผิดนี่ไม่นับนะครับผิดที่ต้องไปต่อแล้วนับเวลาเพิ่มไปเลยนะครับ มาอันสุดท้ายครับมาฮึบ นี่ครับเริ่ม ฟ้าโลเลือกเขียวเลือกไปเลือกเขียวฟ้าแดงแดงฟ้าเขียวเหลืองเดี๋ยวโอเคโอ้โห 11.8 วินาทีโอ้โห นี่ครับใน3ครั้งครับครั้งแรก 9.8 ครั้งที่2 9.2 ครั้งที่ 3 11.8 ครับรวม3ครั้งเป็น 30.8 วินาทีครับเมื่อหาร3มาผมก็ใช้เวลา 10.2 วินาทีโดยประมาณครับโอ้โหถ้ากับเวลาเฉลี่ยในการเล่นการส้มครับผมอยู่ที่ 10.2 วินาทีครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยครับว่ามันสามารถฝึกกันได้ช่วงแรกนี่อาจจะได้ 10.2 ครับพอฝึกบ่อยๆผมเชื่อเหลือเกินว่าเหลือ8 7 6 5เผื่อ5วินาทีเลยนะครับก็ว่ากันไปก็ต้องฝึกกันไปนะครับอย่าลืมกติกานะครับห้ามยกขึ้นอย่างนี้เด็ดขาดนะครับสไลด์ได้อยู่แต่อย่างเดียวเท่านั้นนะ มาทีนี้มากาสีแดงบ้างครับเมื่อกาสีแดงก็ต้องใส่ตัวให้เต็มสีแดงนี่ ตัวเนี้ยยากเลยบอกเลยผมว่าใช้เวลานานแน่นอนนะครับกาสีแดงนี้นะครับเดี๋ยวผมสับกันชุบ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  มาดูสักตัวก่อนนะครับบึ๊บโอ้โหเป็นเหมือนลายกระเบื้องนะครับโอเคมาถ้าพร้อมแล้วไป โอ้ย โอ้โหป้าน่าเอาจริงดิเดี๋ยวถูกไหมเดี๋ยวฟ้าโอ้โหใช้เวลา2นาทีครึ่งครับแต่เมื่อกี้ตัวละ9วินาทีกลายเป็น2นาทีครึ่งครับโอ้โห ใบแรกก็ล่อไป2นาทีครึ่งแล้วครับโอ้โหโหดมากเฮ้ยยากจริงนะมันแบบงงมากเลยผมวนๆอยู่อย่างนี้ตั้งนานนะครับอะไรเนี่ยอันนี้อาจจะพลาดไปตัวแรกพลาดไปนะครับเอาใหม่เอาใหม่ลองดูครั้งที่2นะครับโอ้โหมาดูตัวนี้แล้วกันนะครับ วึบโอ้รูปสัตว์เมื่อกี้เลยไป โอเค เช็คก่อนโอ้โหเหลืองเขียวแดงฟ้าฟ้าแดงเขียวโอ้โห2 นาที 5 วินาทีครับอันนี้ดูแล้วเฉลี่ยที่2 นาทีกว่าๆแน่นอนครับตัวนี้โหตาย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 อ่ะไม่เป็นไรเรามาลองดูกันให้รู้กันแน่ชัดไปเลยนะครับมาโอ้ยเหนื่อยจังเลยปวดสมองมากเลยครับอ่ะมาตัวที่3ครับปึ๊บ ปึ๊บมา พร้อมไหม พร้อมแล้วนี่ครับโอ้ไปเลย เขียวเหลืองเฮ้ยเฮ้ยอ่าฮะ อันนี้ดูสีใช่ไหมเห็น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 ไหม เฮ้ยอันนี้มันฟุกด้วยครับผมว่าตัวเนี้ยดวงสำคัญมากครับเพราะเหมือนว่าตัวนี้กับตัวเนี้ยมันไม่ได้ไกลกันมากสีคล้ายๆกันหมดเลยสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมนี่ เขียวเหลืองอยู่2อันบนแดงอยู่2ข้างนี้เลยฟ้าอยู่ตรงนี้เขียวอยู่นี่เห็นไหมเปลี่ยนแค่นิดเดียวเองครับมันเลยได้อุ้ยแสดงว่าการเล่นตรงเนี้ยดวงสำคัญด้วยนะครับว่าแบบอันที่เราเปิดต่อไปอ่ะจะเป็นยังไงสมมติว่ารูปนี้เป็นอันนี้ใช่ไหมครับรูปต่อไปที่เราเล่นครับปุ๊บอาจจะแบบไกลกันมากทุกอันอยู่ไกลเลยก็ต้องแบบเลื่อนไกลเลยครับอุ้ยอันนี้ดวงมีส่วนด้วยนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยขอบคุณมากเลยสุดท้ายทำให้เฉลี่ยเวลาของผมดีขึ้นมากเลยนะครับนี่ตัวนี้22 วินาทีเองนะครับนี่นะครับดูสถิติของผมนะครับครั้งแรกครับ 2.36 นาทีครั้งที่2 2.05 นาทีครั้งที่3 22 วินาทีครับรวมแล้วทั้งหมดเป็น 4.63 นาทีครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิอะไร 4.63 อะไรก็คือ5 นาที 3 วินาทีครับ <laughs> เมื่อตีเป็นวินาทีก็จะเป็น303 วินาทีครับเมื่อเราหาร3เวลาเฉลี่ยผมก็จะเป็น101 วินาที เท่ากับว่าเวลาเฉลี่ยผมได้ที่1 นาที 41 วินาทีครับ นี่แหละครับคือของเล่นสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ Puck Puzzle ครับถ้าอยากซื้อนะครับก็ลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับที่จากแอปช้อปปิ้งชื่อดังในประเทศไทยนั่นแหละครับราคา189 บาทนะครับอาจจะมีราคาสูงต่ำกว่านี้บ้างแล้วแต่เพื่อนๆครับลองไปเลือกหาร้านที่ถูกใจซื้อกันได้เลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าของในชิ้นเนี้ยแจ๋วครับคุ้มค่ามากครับได้ใช้ทั้งสมองและใช้เวลากับคนข้างๆเราครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวหรือแม่พ่ออาจารย์อะไรก็ตามครับว่าไปเรามาเล่นด้วยกันสร้างความสัมพันธ์กันนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นช่วงนี้ก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับอยู่กันไกลๆครับอยู่กันไกลๆ เป็นอีกหนึ่งของเล่นที่ผมแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยซื้อให้ลูกเล่นนะครับจะเล่นหลายคนก็สนุกจะเล่นคนเดียวก็ฝึกสมองและฝึกสมาธินะแต่ของเล่นแบบเนี้ยถ้าเปรียบกับการใช้ชีวิตจริงของเรานะครับมันคือการฝึกการแก้ปัญหาภายในกรอบครับมันใช้ได้ในชีวิตจริงเลยนะครับสมมุติว่าเราเจอสถานการณ์อะไรอย่างหนึ่งที่เราต้องแก้ปัญหามันโดยมีข้อจำกัดอยู่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันคือของเล่นชิ้นนี้เป๊ะๆเลยนะครับอย่างนั้นเลยฝึกให้เขาเล่นบ่อยๆเขาจะได้มีความคิดเป็นของตัวเองสามารถคิดแก้ปัญหาได้เจออันนี้จะต้องแก้ยังไงเจออันนี้ต้องแก้ยังไงแก้ตรงๆไม่ได้ก็แก้อ้อมวนอะไรแบบนี้นะครับแนะนำเลยครับเหมาะสำหรับเด็กทุกคนให้เล่นจริงๆนะครับแต่เขาบอก4 ขวบขึ้นไปนะให้เลย4 ขวบค่อยซื้อให้เล่นนะครับเพราะไม่ได้นะครับใครจะไปรู้เด็กเล็กๆ2-3 ขวบอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยเขากินอ้ามเข้าไปติดคอนี้งามไส้นะครับชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับ ยังไงถ้าเด็กเล็กเล่นมากอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองตลอดเวลานะครับโอเคครับของสุดเฟี้ยวที่ผมมาในเพื่อนๆในวันนี้มีเท่านี้นะครับ Puck Puzzle ครับยังไงถ้าเพื่อนซื้อไปก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นกับคนรอบข้างหรือว่ากับการ challenge ตัวเองนะครับขอให้สนุกและ enjoy กับมันนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพราะผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพิสูจน์การรีวิวของการฝังดินหรือการชำแหละดูภายในของสิ่งของต่างๆ รอบตัวครับมีแต่วิดีโอที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับเข้ามาดูช่องผมด้วยทุกวันนะครับ555 Infinity นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับนะครับ สวัสดีครับ มาแล้วแข่งกันมือซ้ายกับมือขวาเริ่ม งงมือซ้ายมือขวางงงงงงง